เรียกเรียกเมย์เข้ามาหาพี่หน่อยครับ มาวางแผนงานกันหน่อย อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ทีเดียวเลย สมุทรสาคร เยาวราช ต่างๆ นานา แล้วเดี๋ยวมีงานรีวิวสินค้าด้วย เดี๋ยวไปเล่นกับพี่ด้วย <laughs> แต่เขายังไม่บอกว่าอะไรนะ มายังเมย์
มาแล้วค่ะ
วันนี้ทั้งคืนนะ เมย์ครับ รบกวนหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้เราสรุปเรื่องของงานที่เราได้กันมาหมดแล้ว เดี๋ยวจะดูว่าจะขึ้นกันยังไงนะ กระจายงานกันดู สรุปคุยกับเจ้าเมย์เรียบร้อยแล้ว เราก็แจ้งงานทุกอย่างลงไปในกลุ่มให้รับทราบและให้พี่เห็นด้วยนะครับ พี่ก็ตรวจสอบงานทั้งหมดตามนี้
ได้ค่ะ
งานต่างๆ พี่จะคุยเป็นอาทิตย์ไปเลย
โอเคค่ะ
นะคะ ไม่ได้ยาก อยู่ที่เนี่ยลุยกันไป พี่ต้องการคนที่มาอยู่เนี่ยคือคนที่มีทัศนคติที่ดีกับบริษัท กับตัวบอสนะฮะ เราก็อยู่ด้วยกันยาว แล้วเรามาลุยกันอาทิตย์นี้ มันแน่นอน